ไว้แดงอะไรตำหนักแดงๆที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าที่เราไปทานข้าวตอนเช้ากันเนี่ยนะ ตรงนั้นก็คือว่าสร้างปีคศ 2000 มาเสร็จประมาณ 2005 ค่อยๆสวดมนต์เก็บตังค์เล็กๆน้อยๆผสมน้อยสร้างเสร็จ5ปีนะหมดไปเกือบๆ2ล้านที่ตรงนั้น <coughs> เนี่ยมาก็รวมตัวกันมา20กว่าคนทั้งกินทั้งนอนอยู่ในบ้านหลังเดียวเนี่ยหลังเล็กๆที่เราอยู่นะที่ เลยนะที่มาจากสุราษฎร์คุณลุง2ท่านนอนนะ สอนเสร็จปุ๊บเนี่ยเลยก็ทำให้อะไรนะ เขาก็รวมตัวกันมา20กว่าคนมาจัดคอร์สเสร็จแล้วก็ตั้งแต่ปีคศ 2007 เริ่มมา 2007 สอนไปคอร์สแรกก็อะไรนะขาดทุนโยมพ่อก็บ่นตู้อะไรทำอะไรเนี่ยมีแต่ขาดทุนไม่ลูกศิษย์ได้ข่าวว่าหลวงพ่อขาดทุนเหลือแต่โต๊ะเหลือแต่เก้าอี้เก้าอี้บางทีก็ตอนนี้พังไปหมดแล้วนะโต๊ะก็เนี่ยเอามาซ่อมแซมใหม่เอาไม้อัดมาปะใหม่ก็พอใช้ได้อยู่ ก็ไม่มีอะไรก็ขาดทุนตลอดทำครั้งที่2ก็ขาดทุนครั้งที่3ก็ขาดทุนแต่มาก็จะพยายามยึดหลักการของพ่อครูหรือว่าสมณะโพธิลักษณ์ที่ท่านกล่าวอะไรนะขาดทุนคือกำไรเนี่ยกำไรเราคือถ้วยช้อนจาม อะไรนะกระทงกระทะเก้าอี้เนี่ยเป็นกำไรเอาไว้สอนต่อได้ในอนาคตมันก็สอนไปเรื่อยๆกลับมาปีหนึ่งสอน2คอร์สบ้าง3คอร์สบ้างนะก็สอนไปสอนไปสอนไปโอ้โหคนก็จาก20 30 40 50 60 70 80มากสุดที่เคยสอน ในที่นี่ประมาณ150คน พอภาษาจีนมีคำอยู่นะว่าสุต้าเจ้าฟงคือว่าต้นไม้ใหญ่ต้องเจอพายุสูงแต่มาก็สอนมาประมาณตั้งแต่พศ 2006 2007 จนถึงประมาณ 2014 ที่แต่มาว่าสอนไปทั้งหมด36รุ่น พอโอ้โหดังมากรุ่นนั้นคนสมัครนี่80แล้วคอร์สเก็บครั้งนั้นคณะนั้นประมาณคอร์สละ 8,000 โอ้โหคนก็ยังรอคิวจองคิวอยู่พอสอนจบปุ๊บเขาว่าให้หยุดการสอนแต่มาก็เลยหยุดการสอนไป2ปี3ปีตั้งแต่15 16 17 18แต่มาท้อแล้วแต่มาไม่เอาแล้วว่าไม่เอาแล้วไม่สอนแล้วจัดกระดูกเนี่ยจะไปสอนอะไรดีไม่รู้นะเพราะว่าเขาไม่ให้สอนเราก็ไม่สอนละก็หนีไปอยู่ยุโรปอเมริกา ไปอยู่กับหลวงปู่ควันขาวไปอยู่กับปู่เณรคำ ตอนนั้นเห็นปู่เณรคำ16เนี่ยที่โดนจับมา17 18พอดีไม่ได้หลบอันนี้นะแกคือว่าไปเจอแกที่ฮาวายนะแล้วก็แกก็ชวนไปอยู่ที่เล็กเอนสนอที่แคลิฟอร์เนียแล้วก็ไปเจอแกแล้วก็ให้ลูกศิษย์พาทัวร์พาเที่ยวทั่วแคลิฟอร์เนียทั่วแกรนด์แคนยอนเลย ก็ได้ไปเจอทางโน้นแล้วก็ที่จริงใจนี่ไม่อยากกลับมาเมืองไทยแล้วใจนี่บางทีรถตู้ก็ขายทิ้งอะไรก็ขายทิ้งสุดท้ายไม่รู้เป็นยังไงนะยังไงก็ไปหลายที่แล้วยังไงเมืองไทยดีที่สุดก็กลับมาใหม่มาตั้งหลักใหม่ก็ว่าจะมาสอนแค่รหัสชีวิตเลยตั้งสำนักว่าสำนักอะไรนะสถาบันถนอมรหัสชีวิต 19101 ก็เริ่มมาประมาณ 1819 เอ้า120ยันมาเจออะไรนะ เจอโควิดอีกเอาไงดีก็เปิดคอร์สสอนไม่ได้อีก2ปีก็ไปดูแลพระธุดงค์ตั้งแต่ปี 21 22 23 จนไปเดินธุดงค์จากตุรกีเข้าไปถึงอะไรนะฝรั่งเศสก็ดูแลพระธุดงค์ ประมาณเกือบ2ปีเรื่องเลยก็สอนรหัสชีวิตโฟกัสไป ถ้าปีนี้ ยังไงไม่รู้นะก็พอดีก็เริ่มมาสอนเนี่ยทั้งหมดรอบแรกก็36รุ่นรอบ2นี่ก็ถือว่า36รุ่นละก็ประมาณ9ปีเหมือนกันมันกลับมาอีกรอบหนึ่งที่เป็นการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงนี่ก็ยังไม่ทราบมันเปลี่ยนแปลงแล้วก็เอ๊ะเหมือนกันปี2006 2007ก็เปลี่ยนแปลงปี2014 15ก็เปลี่ยนแปลงมาเจอปี2024กับ2025ก็มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นการปฏิวัติชีวิตขึ้นก็ลูกศิษย์อินดิโก้เนี่ยเดี๋ยววันที่ 13 14 15เนี่ยเขาจัดคอร์สนานาชาติเป็นต่างประเทศมาจากทั้งบราซิลไม่รู้ประเทศไหนบ้างประมาณ30กว่าคนจะมายืมสถานที่ที่นี่และมาเช่าโรงแรมอยู่ที่ รีแลกซ์รีสอร์ทเพราะว่าที่นี่ก็มีพักบ้างแต่ไม่เยอะนะแต่พักน่าจะ 4-5 คนนอกนั้นก็จะพักในโรงแรมเหมาโรงแรมทั้งหมดเลย ก็มาสอนที่นี่ เขาก็เห็นอาตมาแล้วเขาคุยอาตมาก็เห็นช่วงนี้ call center อะไรนะเขาว่าที่อะไรนะหลอกกันเยอะอาตมาเห็นหน้าตามีหนวดมีเคราเนี่ยอยู่ทางอะไรนะหน้าตาเหมือนกับหลอกคุยอาตมาเป็นปีอาตมาก็ไม่ตอบไม่รับอะไรแต่คุยไป yes yes no no เยอะตอนหลังเนี่ยแกก็มาเรียนที่ประมาณปลายปี2003พ.ศ. 23 23เรียนจบปุ๊บเนี่ยแกก็มาเห็นอาตมาโอ้วิชาเขาท่าดีเนี่ยนวดจัดกระดูกนวดถนอมสุขภาพเนี่ยอยากจะเชิญอาตมาไปสอนที่บราซิล อาตมาก็รับปากไว้เล่นๆอย่างเงี้ยมันจริงไม่จริงไม่รู้บางทีคนชวนไปตั้งเยอะไม่เห็นพาไปเราไปสักทีแล้วก็รับปากไว้เอาไปมาแกวางแผนเป็นปีเลย ปลายปีที่แล้วเนี่ยตั้งแต่23ปลายปี23 24อาตมาก็ได้ไปบราซิลตอนไปบราซิลแกก็จัดคอร์สให้3คอร์ส แล้วจัดแต่3คอร์สประมาณ3อาทิตย์เนี่ยไปอยู่ที่ซัปโปโรคิวฮาบะรีโอไปสอนอยู่3คอร์สประมาณทั้งหมดก็36คน อาตมาไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับเลข36รอบที่ผ่านมาไปสอนบราซิลก็ได้นักเรียนประมาณ36คน พอสอนจบปุ๊บก็อาตมาเขาก็ถามอาตมาว่าจะไปไหนต่อมีแผนจะไปไหนต่ออาตมาว่า มีเพื่อนอยู่ที่แอนเจตินาวัดลาวหลวงอะไรนะว่าจะไป แต่ก็ติดต่อไปแล้วเขาดึงเราเข้ากลุ่มไปแล้ว แต่เราโอ้ค่าใช้จ่ายก็เครื่องบินเครื่องรถไกลนั่นนะอเมริกาใต้สุดนะจะไปดีไม่ไปดีวัดลาวก็อยู่ใกล้ๆบ้านเราเนี่ยไป อาจจะไปอยู่วัดจีนติดต่อวัดจีนไป2วัดวัดหัวกองซานกับวัดอะไรจงกวนซื่อเป็นวัดเก่าแก่ที่อยู่ในบราซิล ติดต่อไปเราไม่รู้จักเห็นทางในเน็ตมีคนแนะนำให้ไปพอติดต่อไปปั๊บไม่รู้จักใครเขาก็ไม่รับเราอีกว่าเพราะว่า ที่นี่มีแต่ผู้หญิงมันที่พักไม่สะดวกต้องไปพักบนเขานู่นนะที่กว้างหน่อยเอาแล้วก็เดี๋ยวบางคนก็รออาจารย์อาจารย์ไม่อยู่รออาจารย์กลับมาก่อนเอาไปมาเอ๊ะอาตมาก็เป็นพระจีนอยู่วัดจีนมา30 ปีแล้วเอ๊ะจะอยู่วัดจีนหรือเปล่าไม่อยู่วัดจีนถ้าเขาไม่ต้อนรับไม่เวลคัมอ่ะเลยก็บอกให้ลูกศิษย์ อินดีโก้ว่างั้นไป อาตมามีเพื่อนอยู่ที่อเมซอนอยู่ในป่าอเมซอนอาตมาอยากจะไปเยี่ยมเจอเขาที่ฮาวายประมาณ10 ปีที่แล้ว
นานแล้ว
แล้วหลวงปู่ปันขาวก็ชวนอาตมาให้ไปศึกษา เข้าป่าอเมซอนไปศึกษาอะไรนะความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรอเมซอนบอกว่าสุดยอดเลย10 ปีที่แล้วอาตมาก็ไม่ไปเพราะว่าอาตมาก็ยุ่งงานยุ่งการมานะยุ่งการเรียนการสอนว่ายุ่งนี่เลยก็ไม่ได้ไป พอไม่รู้รอบนี้เลยตัดสินใจแบบเด็ดเดี่ยวมากถ้างั้นวัดลาวก็ไม่ไปวัดจีนไม่ไปไปวัดอเมซอนดีกว่าเข้าป่าดีกว่า พอตัดสินใจเข้าป่าลูกศิษย์ก็วางแผนให้ซื้อตั๋วเครื่องบินให้เข้าป่าพอลงไปปุ๊บหัวหน้าเผ่าก็มารับ พอมารับปุ๊บอาตมาชอบอยู่คำหนึ่งนะที่เขาว่า ยินดีต้อนรับนะจิตวิญญาณ นำคุณมาถึงที่หมู่บ้านของฉัน ยินดีต้อนรับโอ้อาตมาอะไรจิตวิญญาณลงมานำมาพามานี่เลยพอเข้าไปถึงหมู่บ้านนั้นปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็น50 ปี60 ปีที่แล้วมันเหมือนบ้านอาตมาตอนเด็กๆเนี่ยบ้านอาตมานี่เป็นมุงจากมุงคามุงฟากถือว่าครอบครัวนี่ จนนะไม่ค่อยอันนี้ถนนเนี่ยก็ลุกลังเหมือนกันกลับไปเหมือนกลับไปหมู่บ้านตัวเองเลยนะนึกภาพโอ้แล้วก็เขากลับมาปุ๊บเขาก็เคาะไม้เคาะแล้วปีแต่โอ้คนในหมู่บ้านก็ออกมากันหมด ในหุบเขาก็เดินมาอยู่ในศาลาหอแบบนี้ มารวมก็แนะนำอันนี้ลูกอันนี้ภรรยาอันนี้เมียอันนี้หลานนี่เด็กแนะนำกันทวน เสร็จแล้วพอดีมันตรงกับคริสต์มาสด้วยนะคริสต์มาสตอนเย็นนั้นวันที่25 ธันวาที่ผ่านมานี่แหละคริสต์มาสเขาก็ฉลองกันคริสต์มาสเล่นปิงโก้แต่ว่าเขาไปนั่งฟังกันนะฟังไม่รู้เรื่องเพราะว่าเขาพูดภาษาโปรตุเกสภาษาอังกฤษนี่เขาไม่รู้เรื่องเลยเราก็เป็นคนใบ้ไปเลยไปนั่งประมาณสัก เกือบ4 ทุ่มกว่าก็กลับไปนอนนี่ไปนอนนู่นน่ะในหุบเขานั่นโอ้โหตื่นเต้นน่าดูเลย ไฟก็ไม่มีมีแต่ไฟโซลาร์เซลล์มันที่อาตมาเปิด พอก็ดึกๆปุ๊บไฟก็ดับหมดบางทีก็มีฝนตกบ้างมีนกร้องบ้างเสียงอะไรโอ้โหสนุกดี เจอเสียงนกเสียงร้องอะไรนี่บางทีมีผีหรือเปล่าวะ <laughs> เขามาทดสอบหรือเปล่าวะอะไรเนี่ยนะไม่สนใจเลยหาที่นั่งเครื่องบินมาเอาอุดหูสองข้างไว้เลยว่าปิดหูปิดตาเลยหลับเลยต้องตื่นอีกทีอ้าวสว่างแล้วกูรอดแล้ววันนี้ รอดได้วันหนึ่งก็ <coughs> ดีใจแล้วนะเรากูได้รอดแล้วถ้าตื่นมารอดแล้วเพราะว่าอะไรที่นอนเนี่ยกลางอยู่ในศาลามันไม่มีรั้วอยู่ข้างสองข้างกันไม่กันแต่ด้านหน้ามันก็ไม่มีรั้วไม่มีอะไรไม่มีประตูไม่มีอะไร แต่มาในใจถ้ามีเสือจริงๆมีอนาคอนด้ามาแต่มาจะเหลือหรือเปล่า <laughs> ในใจก็โอ้โหสนุกเหมือนกันนะคิดไปว่านี่มันกลัวตัวเองไม่ใช่กลัวใครหรอกงูอะไรไม่กลัวกลัวตัวเอง พออยู่ไปอยู่ไปเริ่มชิน พอดีอีกสัก2 วันก็มีคณะนะมาเข้าคอร์ส30 คนโอ้ ดีใจแล้วกูไม่ได้ตายคนเดียวอย่างนั้นตายกัน30คนเลยนะไม่เป็นไรอยู่เขาก็จัดห้องใหม่เรามาเขาก็เห็นเราเป็นพระเขาก็ไปจัดให้กุฏินอนอยู่คนเดียว ส่วนศาลานั้นก็ให้คุณหมอให้แขกที่มาพักต่อแล้วก็อยู่ก็เข้าคอร์สเขาไป6วันแล้วก็รู้ว่าโอ้โหคอร์สนี่สนุกสนานมากนะอยู่กัน6วันนี่เหมือนกับว่าเปลี่ยนชีวิตไปอีกมุมมองหนึ่งเลยนะเดี๋ยวอันนี้ไว้เล่ากันต่อกลางคืนเพราะว่าคอร์สนี้เป็นคอร์สอะไรนะนวดจากกระดูกนะนวดถนอมสุขภาพเดี๋ยวเวลามันจะเลยตอนนี้จะมาเมาส์ไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะวันนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะเดี๋ยวเราก็จะได้แนะนำการสาธิตแล้วก็ปฏิบัติ อาจจะเล่าบอกตารางคร่าวๆนะตมาตารางเรียนก็ วันนี้ตอนเช้าก็เรียนท่านอนคว่ำพรุ่งนี้ตอนบ่ายก็เรียนท่าขึ้นนอนหงายไม่ใช่เรียนนอนคว่ำตอนบ่ายนี้ก็นอนหงายแล้วก็ท่าอะไรนะ ท่านั่งตอนเย็นๆประมาณ 4-5 โมงจบแล้วนะถ้ากลางคืนเนี่ยที่จริงแต่มาก็ไม่ได้ซีเรียสเราจะนั่งเรียนต่อหรือไม่เรียนก็ได้แต่ศาสตร์นี้เนี่ยแต่มาหมดไปเกือบ 200,000 เข้าไปในป่าอเมซอนไปศึกษาเรียนรู้นะประมาณเกือบ2 เดือนนะหมดไป 200,000 เงินที่ไปสอนที่นะที่บราซิลที่รีโอที่ซาเปาโลที่บิวได้ประมาณ 100,000 อีก 100,000 แต่มาต้อง support ไปก่อนนี่แหละบางทีเนี่ย 200,000 เนี่ยอเมซอนเนี่ยโหแพงมากเข้าป่าทีหนึ่งก็บางหมู่บ้านต้องจ่ายประมาณ 5-6-7 หมื่นนะไม่รวมตั๋วเครื่องบิน ก็เลยว่าตอนเย็นนี้เดี๋ยวอาตมาจะมาแบ่งปันศาสตร์อเมซอนถ้าใครสนใจโดยเฉพาะลาเป้เนี่ยลาเป้เนี่ยอาตมาติดใจจริงๆนะเพราะว่าอาตมาอยู่ข้างในป่าโดนยุงกัดเนาะตัวลายเลยไข้ขึ้นตัวร้อนกินยาพาลงพาราแก้ปวดไม่รู้กี่ชนิดนะเป็น 3-4 2 วันครึ่งเนี่ยประมาณนั้นกินไปเสร็จเอ๊ะไม่หายเจอลาเป้ปืดสองปืดไป โอ้โห มันอะไรนะ ปิดทิ้งเลยเอ๊ะมันอะไรไวขนาดนั้นยาเลยอาตมาก็ตกใจเลยเลยเปิดรับยานี่เลยเนี่ยเดี๋ยวตอนเย็นนี่เดี๋ยวเพราะว่าถ้าเอาลาเป้ตอนนี้เดี๋ยววันนี้ไม่ต้องเรียนนะมึนตึ๊บเลยนะไม่ใช่มึนตึ๊บหัวสว่างเลยนะเดี๋ยวเอาไว้ตอนเย็นพอเป่าเสร็จปุ๊บโอ้โหสว่างทั้งคืนเลยไม่นอนไม่หลับเลยหรือว่าหลับลึกเลยหรือว่าอะไรนะเพราะเราเรียนแบบนวดกันคลายกันก่อนนะเดี๋ยวตอนเย็นนี่สักทุ่มหนึ่งเดี๋ยวมาแบ่งปันให้ถึงประมาณ 2 ทุ่ม แล้วก็จะมีแม่หมอที่มาช่วยในงานนี้ด้วยนะจะมีผู้ช่วยด้วยเมื่อวันก่อนนี่ไปที่ศรีสะเกษวันที่5กลับมาวันที่8เมื่อคืนนี้โหไปเป่าประมาณเกือบ 30-40 คนนะ เป่าสนุกเลยนะสนุกเลยเป่าให้นักศึกษาของ ศรีษะโศกแล้วก็เป่าให้ลูกศิษย์อินโดประมาณ10 กว่าคนแล้วก็ ทางจีนด้วยนะทางเคนยาด้วยพอดีเป็นคอร์สทางทิศเต่า เป่าจนสนุกเลยเกือบไม่อยากจะกลับมาแล้วถ้าไม่รับปากว่าจะมีคอร์สวันเกิดแม่อุ้ยเนี่ยนะอาตมาก็เลยอาจจะไม่ได้กลับมาอาจจะอยู่ที่นนยาวจนถึงวันที่12แล้วก็วันที่13ก็มาสอนคอร์สจีนแต่ที่จริงแล้วคอร์สนี้ก็รู้สึกว่ามันน้อยเกินไป อาตมาเตรียมงานที่อะไรนะจัดโต๊ะจัดตังอยู่ห้องนั้นให้พอคุณอินดิโก้นี่เขาเป็นคน perfect เพราะว่าห้องเรียนก็คือห้องเรียนห้องกินข้าวก็ห้องกินข้าวห้องนอนก็ห้องนอนเขาจัดเป็นสันนะฝรั่งเนี่ยจะจัดเขาบอกให้มาเคลียร์ห้องตรงนั้นห้องเรียนเก่าให้เป็นห้องอาหารนะตรงนั้นเนี่ยอาตมาก็ไปเคลียร์ก็เคลียร์ไปเคลียร์มาเห็นป้ายประมาณ3ปีที่แล้ว19253 2566อะไรนะนวดฟรีอบรมฟรีปี1ปีหนหนึ่ง จิตใต้สำนึกมันแวบมา1ปีหนหนึ่งปีนี้เรายังไม่ได้จัดฟรีนะแล้วก็โพสต์ถ่ายรูปไปโพสต์ไป ในเฟซไปมีคนถามอาจารย์สอนนวดฟรีอ่ะตายเลยแล้วก็จะพูดยังไงนะแต่มาว่าสอนนวดฟรีมัน6ปี2ปี3ปีที่แล้วไม่ได้สอนนวดฟรี สอนงั้นก็แล้วแต่ทำบุญก็แล้วกันพอแล้วแต่บุญวันนั้นแต่มารับโทรศัพท์จนหูแฉะเลยนะคนโทรมาเยอะเลยปกติเนี่ยมีแค่ 2-3 คนที่จะมากันเนี่ยอาตมาเลยหากุศโลบายงั้นเปิดฟรีอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันให้คนได้เปิดโอกาสให้ฟรี บางคนนี่ก็แปลกนะตอนเปิดเก็บตังค์เนี่ย บอกว่าไม่มีสตังค์พอเปิดฟรีอ่ะก็ไม่มีสตังค์ค่ารถมาอีกอาตมาไม่รู้ต้องออกค่ารถไปให้ด้วยถึงจะน่าจะดีนะ บางทีเอารถไปรับด้วยนะก็ถึงจะดีบางทีลำบากเหมือนกันนะเนี่ยอาตมาไปเรียนรู้ที่ฝั่งเพชรตรงข้ามเนี่ยตอนนี้เวลาเราตอนนี้ 10 โมงตอนเช้าที่นู่นก็ 10 โมงกลางคืนอันเนี้ยเวลาต่างกันประมาณ24 ชั่วโมงเลย ของเขาเราจะขึ้นเป็นวันที่9ของเขายังเป็นวันที่8อยู่ตอนเช้า ตอนกลางคืนจะหมดแล้วเนี่ยนี่แหละไปอาตมาไปเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างที่ไต้หวันก็ดีที่ต่างประเทศก็ดีโอ้โหเอาตัวเนี่ยเอาร่างกายไปแลกเอาชีวิตไปแลกเลยโอ้รู้สึกว่าพวกเรานี่เอามาให้ถึงที่เลยนะบางทีเนี่ยเอาไปให้ถึงประตูบ้านไม่เอาอาจารย์กลัวกลัวกลัว อาตมาก็แล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมใครบางทีเราก็ต้องฝึกท่องอะไรนะภาษิตของพระเจ้ากัมมุนาวัตตีโลโกนะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะเราก็ต้องปล่อย กรรมใครกรรมมันก็แล้วกันเราไม่ต้องสนใจนะรู้สึกกลับจากอเมซอนเนี่ยจะมาเริ่มปล่อยวางได้แล้วนะปล่อยวางได้เยอะแล้วมาไม่ค่อยได้สนใจอะไรมากใครจะมาก็มาใครไม่มาก็แล้วแต่อะไรเนี่ยนะ โอเคนะตอนนี้ก็ 10 โมงละเดี๋ยว ใครหิวน้ำให้พักเบรก5 นาทีนะเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเรามารวมตัวกันตรงเนี้ยตรงอะไรนะตรงข้างนี้เดี๋ยวเราจะสาธิตกันส่วนหนังสือใครไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ทิดจ่อยสั่งซื้อหนังสือมาเพิ่มนะหนังสือคู่มือหรือว่าใคร เดี๋ยวไม่แน่มีพักเบรกช่ ช่วงบ่ายนะเดี๋ยวใครสนใจรหัสชีวิตโปรตุ้ยก็น่าจะอยู่กับเราสักเศษครึ่งวันเนี่ยนะเดี๋ยวจะแนะนำตัวเลขให้เราหอมปากหอมคอว่ายังไงเพราะว่ารหัสชีวิตรอบนี้ก็ไม่ได้สอนนะที่ไม่ได้สอนเพราะว่าคนนักเรียนเงียบหมดเลย พอหลังจากมากลับมาอเมซอนเนี่ยคลื่นมันมาเปลี่ยนนะคลื่นเป็นคลื่นอเมซอนนะแล้วก็คลื่นรหัสชีวิตคลื่นจักรกระดูกเงียบหมดเลยเลยก็เงียบอาตมาว่าเดี๋ยวต้อง มีลูกศิษย์แนะนำว่าอาจารย์มาต้องเปลี่ยนเฟซเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวจัดสอนคนอีกพวกใหม่พวกอะไรนะพวกสายอเมซอนนะสายอเมซอนเดี๋ยวก็กำลังพิจารณาอยู่ถ้าคอร์สนี้จบปุ๊บในอนาคตต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับคอร์สสุดท้าย369รุ่นที่แล้วแล้วนะรุ่นที่1รอบนี้เป็นรุ่นอเมซอน เดี๋ยว ค่อยมาเรียนรู้กันอีกทีนะทางอเมซอนนี่ก็คลื่นเขามาแรงมากเลยนะเขาบอกเนี่ยไม่ทันเลยเพราะว่า อาจารย์เดี๋ยวเดือนเมษายนนี่จะ มาตำหนักอาตมาฮะอย่าเพิ่งมาช่วงนี้มันร้อนอาตมาจะหนีหนาวหนีไปหลบหนาวอยู่อาตมาบอกให้เขามาประมาณวันที่มิถุนาหรือกรกฎาคมนั่นนะเขาว่าจะทำพาสปอร์ตมาเขาจะมาเที่ยวหาอาตมาอาตมาว่าจะเนี่ยเตรียมทำสร้างกุฏิต้อนรับ เดี๋ยวไม่แน่อนาคตข้างหน้านี่จะเป็นที่นี่จะเป็นป่าอเมซอน <laughs> แนวการบำบัดรักษาจะเป็นแนวสายอเมซอนไม่รู้อาตมาก็ยังไม่ทราบนะ โอเคนะโอเคพักผ่อนสาธุขอบคุณพวกเรามากๆสาธุ ห้องน้ำ แนะนำห้องน้ำให้ส้มมาเดี๋ยวพี่คุยหาที่นนท์นะดูแล้วมีกี่คนนะดูนี่มีเอนับมีกี่คนกี่ข้าว ห้องน้ำไปที่นนท์หรือที่กอไผ่นี่
ฮัลโหล ห้องน้ำจะอยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงกอไผ่นั้นให้เห็นนะครับ
ได้ โอนไปไหน ใช่เบอร์โอเคใช่โอเคได้
วันนี้ไม่มีรหัสชีวิตใช่ไหมครับ
ไม่มีเดี๋ยวเราแถมให้เขาที่แถมให้เขาได้ แถมให้เขาแนะนำหน่อยไม่ต้องเอาเยอะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวไม่มา เดี๋ยวกันก็ได้เดี๋ยวบ่ายโมงเลยให้เรา บ่ายโมงแนะนำรหัสชีวิตมันจบไปแล้วไง วันอะไรนะวันที่
อันนี้จะเป็นนวดนะครับนวดจากกระดูกเดี๋ยวเรา
บ่ายโมงใครสนใจ รีบกินข้าวรีบมานั่งฟัง
ตั้ งบ่ายโมงนะครับช่วงนี้นะฮะ ช่วงเช้านี่มีอะไรครับ
ก็เนี่ยเดี๋ยวจะสอนจับกระดูกนะ
เข้าห้องน้ำแล้วก็ นะครับเดี๋ยวเราจะได้สอนในการ นวดถนอมนะครับ พี่เลี้ยงจัดโต๊ะเลยพี่เลี้ยง
คนมีกี่คนสรุปแล้วนับ
<coughs> ไม่พอ สองคนเนี่ยพี่เลี้ยงสองคนเนี่ย
คนใหม่8
คนใหม่8คน
พอไหมเตียงพอไหม นั่นเอาสองเตียงนั่นไปอ่ะนะเก้าอี้ไปไหนเก้าอี้ไปมีเก้าอี้มาวางไหมเก้าอี้ไหนหมด
เดี๋ยวเอาเก้าอี้ไม้ไผ่กลับมาวาง
ม้าเอาม้าที่หน้าบ้านมาเนี่ยม้านั่ง อันใหม่ไม่ต้อง เดี๋ยวต้องห่อไม่รู้เขาคน
ฮะ
เราจะเอาสีอะไรสีกรมว่าสีเขียว มีคนอยู่เนี่ยเดี๋ยว
มีใหม่
เอากระดาษหนาๆห่อด้วยห่อแล้วกระดาษบางห่อกระดาษห่อหนาๆนะเพราะเขาจะขึ้นรถเมล์ไป
ขึ้นรถทัวร์ไป
ขึ้นรถทัวร์ไปเพราะว่าเดี๋ยวมันกลัวมันกระแทกอันนี้เขาเอาไปห่อไว้กัน
ไปสุพรรณ
สุพรรณ นะ
ค่ะดูอาการเตียงหน่อย
ห่อเนี่ยกระดาษอันนี้ไม่ได้อันนี้ส่งเดี๋ยวรอให้เขาโอนตังค์ก่อน ไม่ได้เดี๋ยวเอาใหม่ อันนี้สีเขียว สีเขียว จะสีกรมสีอะไร จางๆเช็ดๆดูกันดูว่ามันเขย่ามันโยกไหม
ที่อาจารย์คิดว่ามันแข็งแรงนั่นแหละ
แข็งแรงหมดอ่ะ
ค่ะ
เปิด
ก็จะเอาไปตอกพระกับโยมอ่ะ
ได้เดี๋ยวให้จัดให้
เพราะวันนั้นเวลาเดินตอกแบบเตียงทำเตียงมันรู้สึกปวดหลังมากเลยอาจารย์มันไม่ได้สัดส่วน
น่ะก็ได้ยินลงเลยนั่น โอเคไม่ดับ